มาได้ทาง วัดช่วงสิริพัฒนารามบรรทับประกัง ได้นำพระมาแห่ เอาพระมาแห่ให้ญาติโยม ชาวบ้าน ตำบลวันโพทั้งสิบสามหมู่บ้านได้สรงน้ำน้ำกัน ได้สรงน้ำพระเพื่อขอพรเป็นสิริมงคลในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยเนาะ อันนี้ กลุ่มแม่บ้านกำลังลงยาง
ไป เอ็มกดบ่
เอ่อน้ำกลนเพิ่นละ กำลังเปลี่ยนเพลง <laughs> เออ คือเร็วๆแต่รถแห่กันโอ้รถพระนะ <laughs> ไปก้อนมู่เร็วเร็วเร็วเลย <laughs> แบบไม่ต้องเอารถพาน้ำกลนแล้ว
ต้องรถแห่ออกก่อนตัว
<laughs> ธรรมดา รถแห่ออกก่อนมันก็จะคอยตอดไปตอดไป บ้านคำจำปาเพิ่นแห่ พระคือกัน เออ ตรงน้ำพระคือกันแล้วเว้ย <laughs> เขา เขาว่าพาไปอันที่ไปได้ยังไง อืม ตัวนี้มันคือบ่เอาบ่ลงเหรอ แต่เขามันคือลง
นี่เด้อเดี๋ยว
โอ้
เอาซุก ซุกกลางซุกกลางซุกกลางไหม
ฮะ
พูดค้างไปมีมือนิ้วเที่ยวไปแล้ว
เออ
จับหันเอ็ดลงนอน จับข้างกัน เอ็ดลง
เออสิได้ไหม
เจ้าของบ่เอ็นเนาะ
โอ้หลายองค์นี่ตัวพาเพิ่นเนี่ย
โอ้ย โอ้
หลายองค์นี่ตัวเนี่ย
เมาเลยนี่อย่าว่าบ่เมาเลยนะ
องค์น้อยองค์ใหญ่ อ้าวพอกันบาดเนี่ย แม่พระตามกันมา เออ ไข่บานผู้เจ้า เป็นยังไง
ไปบ่เป็นซั่นเด้
ปูไม้ตัวเนี่ย
รถฮะ
วัดป่า หลวงปู่ไม้แห่พระ วัด
องค์เดียวน่ะอยู่องค์เดียวน่ะ
วัดป่าวัดปู่ไม้
อยู่องค์เดียวน่ะ
หลวงปู่ไม้
ไปบ่เป็นซั่นเด้ผู้ขับรถน่ะผู้ซอยน่ะ
เออ
เออ
เปียกมอนยอดแล้วปูไม้วันนี้ <laughs> เปิดกระจกบาวด้วยปูไม้
อื
เปียกเอเลย
มว่า
หนาวบ่ปูซั่น
เอาเอามาหดจักหน่อยนะ เอามาหดจักหน่อยนะ เอ้ยมันไปบ่เป็นแล้วลองแล้ว แสดงว่าสององค์นี่เพิ่งมานี่เนาะ แม่นบ่
ล็อกกันไว้บ่อีเนาะ
ล็อกกันไว้
เออ
ซุ่มมาเต้นอยู่ตันหนาแล้วไว้
ล็อกกันไว้ล็อกกันไว้โอ้ อันนี้พ่อเฒ่าหน่อยเนี่ย ใส่แว่น <laughs> พ่อเฒ่าหน่อย
เปิดบ่ได้
พ่อเฒ่าน้อย
เปิดในซุ่มสิหมด
เพิ่นไปเอาแห่มาตะบันปากกูได้เลยเนาะ เปียกมอดยอดด้วย
ว่ามาฮอดบ้านเจ้าของละหาวเจ้าบ้าน ไปไปบ้านเพิ่นหาวออกเลย บ้านเจ้าของเต็มที่แล้วไม่แพ้มาดอก
เอาแล้วก็ไป
ไปอยู่ที่ไหน ขวัญใจพี่โล โอ้แม่พุ่มพวงเจ้าลืมพี่หลวงแล้วมา ที่เคยยืนยันเราเป็นนักเป็นนายว่าสี่ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร ใหญ่ที่ลืมสัญญา ไปพลื้อรอกน้องเฮ้ย ถ้าเธอจะเริ่มคนเก่าเฮ้ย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  น้องหักหักจนหมอใจ น้องหักหักจนหมอใจสิเหตุจังได้จังสิได้เราเป็นแฟน ตัวน้องนี้ก็ทักแท้ผู้บ่าวกับแม่บอกมันใจได้ ตัวน้องนี้ก็ทักแท้ละผู้บ่าวกับแม่บอกมันใจได้ อยากได้ไอ้ ตัวน้องนี้ก็ทักแท้เห็นบ่าวกับแม่ฮัก พอสิ ตัวน้องนี้ก็ทักแท้ละเห็นบ่าวกับแม่ฮักแต่พอสิ แต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่ว่าคำแม่น้ำอายบ่เป็นอยากให้สอนร้องเล่นเพลงกันเรื่อง
เอาท่านหลวงพ่ออยู่ โอ้ยนิมนต์นะครับ